วันหนึ่งลงได้กี่คลิปครับ จริงๆแล้วทาง TikTok ก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ห้ามอะไรในการลงคลิปของเราเป็น ข้อความนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เราจะลงกี่คลิปกี่คลิปก็ได้ แต่ข้อมูลที่ครูเอามาฝากในวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลจากทางทีมงาน TikTok Live Thailand ที่ครูเป็นครีเอเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ ครูอยู่มาปีกว่าแล้วนะคะ เเขาแนะนำมาแบบนี้ค่ะว่าการลงคลิปวิดีโอนะคะไม่ควรที่จะเกินวันละห้าคลิป เหตุผลที่ห้ามเกินวันละห้าคลิป เป็นเพราะว่านะคะถ้าเราลงคลิปมากไปกว่านี้นะคะคลิปที่เราทำลงไปอาจจะเป็นคลิปที่ด้อยคุณภาพก็ได้นะคะคุณลองคิดตามหลักความเป็นจริงดูนะว่าถ้าคลิปคลิปหนึ่งอ่ะกว่าเราจะคิดคอนเทนต์นะคะกว่าเราจะไปถ่ายทำกว่าจะไปตัดต่อค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆถูกไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลงคลิปหนึ่งวันเนี่ยหลายๆคลิปนะคะเเวลาที่เราจะไปคิดคลิปไปคิดคอนเซปต์ไปถ่ายทำอะค่ะอาจจะใช้เวลาแบบไม่เยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าคลิปนั้นอาจจะด้อยคุณภาพนะคะเขาก็เลยแนะนำว่าไม่ควรเกินวันละห้าคลิปจะดีกว่าค่ะ แต่ทีนี้เราไม่มีเวลาว่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลาว่าง เราสามารถลงวันละหนึ่งคลิปได้ไหมหรือหลายๆวันหนึ่งคลิปได้ไหมก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าการที่เรานะคะลง ลงคลิปนานๆครั้งแบบนี้ค่ะ อาจจะทำให้คนดูหรือ เอฟ ซี ของเราอ่ะลืมเราไปก็ได้ เพราะมีหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ใน TikTok เยอะแยะมากมายเลยถูกไหมคะ ที่จะมาทำคอนเทนต์คล้ายๆกันกับเรา ถ้าเราห่างเหินจากการลงคลิปไปแฟนคลับของเรา เอฟ ซี ของเราก็อาจจะลืมเราได้ค่ะ แนะนำนะคะที่ดีที่สุดเลย อย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป หรือนะคะถ้าเกิดเรามีไอเดียเจ๋งๆเลยวันละสามคลิปก็ได้ค่ะ เช้ากลางวันเย็นแบบนี้ได้เลยค่ะ